เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจอดจอดจอดเอาอีกตัวหนึ่งเอาอีกตัวหนึ่ง เฮ้ยเอาอีกตัวหนึ่ง <laughs> เอาตรงนี้ให้หน่อยวะ นี่นี่ให้มันเห็นเนี่ย ฮะเหยียบได้ไหม
ได้เหยียบได้อยู่มั้ง
ได้แล้วเดี๋ยวมันก็เกิดขึ้น วันนี้คนดังนะครับ จะนั่งงาช้างเป็นครั้งแรกนะครับ จะเป็นยังไงครับ เอาไหว้ก่อน เออ
พี่เอาจริงๆไหมเนี่ย
เอาจริงๆให้นั่งงาเดี๋ยวให้ พี่เขา
หนูนั่งถูกไหมอ่ะ
นั่งถูกแล้วครับ
ยิ้มชูนิ้วด้วย หนึ่งสอง
เออพี่
ไม่เป็นไร
เอ๊ะ
เขาจะดมกลิ่น เป็นบุญอย่างสูงเลยนะเนี่ยมาถึงได้นั่งงาเนี่ยพี่อยู่ตั้งนานแล้วเนี่ยพี่ยังไม่ได้นั่งเลยนะเนี่ย อันนี้ก็จะอยู่ในช่องอะไรนะ เพจอย่างเดียวใช่ไหมมา
เอาไป
เออมาเบนมาเลยเออไปไหนเนี่ย
สวัสดีครับเร็ว
สวัสดีครับยังไง
ครับ
น่ารักนะครับ
เวลาเราคือไม่ได้
เออไปไหนนี่ เขายังไม่ให้ไปคุยกันก่อน
อาบน้ำมาได้ไปเป็นเงินมามา
ได้กินนี่
คืออาบน้ำเสร็จต้องไปกิน
เขาจะดันยางไปเฮือน
โอ้
ไปกินอ้อยอย่างเดียวเลยครับดัน
เวลาถ่ายนี่ตามถนนนี่ไม่ถ่ายไปถ่ายอยู่บ้าน
ต้องไปถ่ายอยู่บ้าน
ไปถ่ายอยู่บ้าน
อันนี้เดินออกกำลังกายครับ
หันหน้ากลับบ้านอย่างเดียวเลย
นี่ก็ ช่องอะไรนะลืม พลายอาร์มนะครับก็ตัวนี้ก็ แสดงด้วยแล้วก็ไปแห่ ตามงานนะครับก็ ส่วนมากมีแต่เขาเลยครับงานเยอะเขาไม่ค่อยแบ่งเราดอกเย้
ไม่มีหรอกครับ
<laughs> มา โชว์ตัวหล่อๆหน่อยก็ไม่ได้เนาะ
นานๆออกทุกวันบอก
ไหนพี่ลองนั่งดูหน่อยดิ มาตรงนี้เลยดิให้ผมนั่งดูดิ ผมยังไม่เคยนั่งเลยเจอมัน โคกมาแล้วพอดีเลยเนี่ยเป๊ปซี่มาแล้วนะ
พี่เป๊ปซี่กำลัง
อ่ะ เกือบจะดีเหรอพี่เอียว
ยังไง
ก็ดีอยู่
ต้องนั่งดีๆนะนั่งเหมือนซ้อนมอไซค์
หนึ่งสอง
มีสแกนอะไรคะเนี่ย
ได้
ลงมาลง
อะไรพูดอะไร
เนี่ยเห็นไหมเวลาให้น้องขี่น่ะ นั่งน่ะเป็นไง
ไปไหนนั่นไปไหนนั่น อ้าว เดี๋ยวกดเลิกติดตามเลยเด้อสองตัวเลย อุตส่าห์เป็น FC ตั้งนานน่ะ ไปไหน ถึงไหน เนี่ยตัวเนี้ย แล้วเจ็บขาเจ็บขายังไงเจ็บขาน่ะเจ็บขาน่ะ เออเจ็บขาก่อนเจ็บขาเจ็บขา ดูเด้อมันจะเจ็บขาดูเด้อมันจะเดินเจ็บขา ไหนอะเจ็บขาน่ะ
พี่เหี่ยวปล่อยให้น้องไปหน่อย
นู่น คือเด้อมันจะเดินเจ็บขาคือดูเด้อนั่นน่ะ ดูมันกดตีนไหมล่ะ เออเจ็บขาแล้วเดินเจ็บขาแล้ว ดูเขาเดิน
โอ้ยแบบนี้ก็ได้
ดูเขาเดินครับ
มันร้อนแล้วพี่ร้อนย้อนสุราเบ็ด
<laughs> เอาวันนี้ให้พี่แกก็ให้ขึ้นแบบนี้โอ้น่ารักอ่ะ
ใช่ของเขามันจะขึ้นสูงขนาดนี้แหละ แต่ตัวนั้นอะ เป็นพลายเป๊ปซี่
พี่
เขาจะแสดงได้ แต่ตอนนี้น่าจะตกมัน
ขอบคุณนะคะพี่
นี่ก็ แอดมินนะครับขี่มอเตอร์ไซค์ตามนะครับ แอดมิน นี่ก็จะเป็น ฮะ นี่ก็จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับ เป็นยังไงบ้าง
ตื่นเต้น
วันนี้ได้นั่งทั้ง ช้างงา
ที่ขุ
ครั้งแรกด้วยนี่
ค่ะ ฮัลโหล เนี่ยยังอยู่กับพี่เหี่ยวอยู่เลย
เอาเสี่ยวไม่ย่ำใดนี่
กำลัง อยู่ไหนนะ
นี่เราก็ มาดูครับ เป๊ปซี่ครับ เป๊ปซี่นี่สุดยอดนะครับ นิ่งมากเลยนะเนี่ย เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย ดูการเดินนะครับหล่อมากเลยหล่อ เดี๋ยวจะ ไปบุกถึงบ้านครับ ยังรอเลย อย่ามองอย่างนั้นวะ มันจะตกใจไหมนี่เราเลี้ยวนี่ อ้วนมากเลยนะ เอาไหนเบนไปไหนอ่ะ โอ้ เริ่มแห้งยัง เริ่มแห้งแล้ว
ความอ้วนนะความอ้วน เวลาเจออะไรที่เต็งก็ต้องจะออก ต้องลดน้ำหนัก
ต้องระมัดระวังนิดหนึ่ง อยู่ใกล้ไม่ค่อยได้ อันตราย ใหญ่มากเลย งานช้างน่าจะทันอยู่มั้ง ทันไหม ถ้าไม่ทันก็ไปทางนี้บอก
ไปได้
ไปได้ไหม แต่ต้องระวังนิดหนึ่งใช่ไหม
เขาไม่เดินออก ถ้าเขาไปเจอเพื่อนเยอะๆเพื่อนเขาก็จะออก
อ๋อ เดินคนเดียวอย่างนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่ถ้าเพื่อนเยอะเนี่ยจะระวังหน่อย นี่ครับบ้านก็จะอยู่ใกล้ศูนย์พอดีครับ บ้าน เดี๋ยวเข้าบ้านกันครับ เข้าบ้านกัน นี่ ต้องเจอรถซิ่งนี่ เนี่ยรถขนหญ้าเนี่ยขับได้นะครับนี่เห็นได้อย่างนี้นี่ อันนั้นอะไรครอบอะไรไว้นั่น
ครอบน้ำมัน ถังน้ำมัน
อ๋อถังน้ำมันอยู่ตรงนู้น โอ้ อยากเท่เลย นี่ครับ โอ้ สุขสันต์วันเกิด อ๋อ50,000อันนี้ถึงแสนยัง อ้าวเมื่อไรจะถึงอ่ะ วันนี้เตรียมหญ้าไว้ให้เรียบร้อยเลยเนาะ มาถึงก็ได้กินเลยครับ
เจออามแกเราก็โน้ตเจออาม
ฮะ เมื่อกี้เจออาร์ม ได้ใกล้กันไหม
ใกล้ใกล้เลยเราวิ่ง เข้าไปหากันเลยเรา
ออกเลยบ่ เอามันใกล้กันไม่ได้เลยใช่ไหม
เขาไม่ชินนะ เขาไม่ชินกัน
ถ้าไม่ชินก็จะไหลเลยใช่ไหม
ถ้าชินแล้วก็ไม่เป็นไร
โอ้โห ใหญ่มากเลย คอนี่ไม่ต้องสืบเลยอะ ผมต้องห่างๆนะครับเพราะว่า
มันเป็นไรเราช่างเยอะ ไม่เป็นไร
ฮะ
ไม่เป็นไร เขาไม่ลำไรคนอย่างนี้
อันนี้ช่อง YouTube กับเพจใช่ไหมหรือว่า YouTube อย่างเดียว
ช่อง YouTube กับเพจ
เพจเป๊ปซี่กับ
อีเลฟเว่นเป๊ปซี่เพจ
โอ้ย
กับช่อง YouTube Pepsi Family
ถ่ายแท็กซี่แฟมิลี่ เอาแบบที่สวัสดีครับก็เร็วมานี่เร็วมา
นี่ครับดู
สวัสดีก่อนเร็วสวยๆหาตามลง สวย สวยตามลงสวยสวยเร็ว
นี่ครับ
สวยนั่ง
นี่ โอ้โห
เอาตาหวานก่อนตาหวาน
แต่ว่าให้จ้างเอียวก่อน
เอานี่เอา
นี่นะตะวัน
เออไหนตาอยู่ไหนตาตา
นี่นะครับดูความแสนรู้ของเขานะครับ
ตามลงไหนตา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 อยู่ไหนไปสิ ตามลงเอา ปะปะตามลง ปะ ไหนตาไหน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 อะตาไหนไหนตาไหน ไหนตาหวานไหน
เหมือนแต่ตาหวานอย่างเดียวเลย
ตาอยู่ไหนไหน
ไหนตาอยู่ไหนตา
ตา
อยู่ไหน
เอาง่าง่าอยู่ไหนง่าสูงง่าง่าง่าอยู่ไหนง่าสูง
งาน่ะงาอยู่ไหนงา
ง่าเลยเคาะ
เคาะได้เคาะ
ง่าง่าง่าอยู่ไหนง่าเคาะเคาะตาม ตามลงเคาะง่าง่าง่าเคาะ
ขี้เกียจเหมือนขี้เกียจนะ
ง่าอยู่ไหน ง่าอยู่นี่รู้แต่ว่าเขาขี้เกียจนะ
ไหนอ้อนนี่อ้อนนี่
ขาไปที่เคาะขาอยู่ไหนขา ตัวลิงเลยดู
ไหนอ้อนนี่อ้อนนี่อ้อนอ้อน
เอาอ้อนกันเลย
อ้อนยังไงอ้อนยังไง
อ้อน อ้อน อ้อนเบาๆ ค่อยๆ ค่อยๆอ้อนค่อยๆ
อ๋อมีท่าใหม่มาอีกเหรอ
เอา
อู้
เอาหูกลางตามหัวลงหู หัวสูงเฮา กลางหู หูกลางเฮานี่ เอานี่วิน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 
นั่น
วินตีไปวิน
ดูอ่ะดูอ่ะ
วิน
<laughs> สนุกสนานกันไปครับใครอยากติดตามนะครับหรือว่าอยากเห็น พฤติกรรมของเป๊ปซี่นะครับก็เข้าไปทาง ช่อง เป๊ปซี่ แฟมิลี่นะครับพลายเป๊ปซี่นะครับพิมพ์ไปว่าพลายเป๊ปซี่ ผมไม่รู้ไปอะไรใส่แต่เสื้อเป๊ปซี่อย่างเดียวเลย วันนั้นผมไป หมู่บ้านช้างเขาเห็นเสื้อ อู้ทำไมมาไกลแท้ <laughs> ใส่เสื้อเป๊ปซี่ไปเนาะ โอเคครับเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้ช่องเอียวลั่นทุ่งแล้วก็ช่องเป๊ปซี่แฟมิลี่ด้วยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวผมก็อยู่แถวๆนี้แหละใครอยากได้ช้างไปแห่ตามประเพณีต่างๆขึ้นบ้านใหม่งานบวชงานแห่ ไม่รู้อะเป็นประเพณีอะก็ สนใจติดต่อสอบถามกันมาได้ครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายสวัสดีครับ